สวัสดีครับวันนี้ผม Montri Garden นะครับมาสอนเทคนิควิธีการทำขนุนแฟนซีนะครับ ลักษณะของขนุนนะครับ วันนี้ที่เราจะเสียบก็คือว่าเรานำต้นนะครับมาปลูกในกระถางนะครับ หรือเอาเม็ดมาฝังไว้ เลี้ยงให้ได้อายุนะครับ ประมาณสัก 5-6 เดือนนะครับ แล้วก็ต้นก็จะเริ่มแตกเป็นสีน้ำตาลนะครับ เราก็ตัดเพื่อให้มันแตกขึ้นมาเป็น2ยอด3ยอดแล้วแต่เรานะครับเพราะเราจะเสียบตรงจุดที่มันแตกขึ้นมาใหม่ นะครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์การติดที่ดีกว่านะครูก็จะใช้วิธีการ แบบนี้เลยนะครับเรียนนี้นะครับ ตัดเลยนะครับ อยากตัดตรงไหนเราก็ตัดเลยนะครับ สูงบ้างต่ำบ้างแล้วแต่เรานะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นขนุน แดงอินเดียนะครับ แล้วก็ตัด ยอดเลยนะครับ ก็ตัดให้มันเบาๆเนี่ย ตัดให้มันเหลือใบน้อยๆนะครับ แล้วก็เทียบ เสียบขนุนนี้รับประกันระยางเยอะแน่นอนนะครับ ลงไปตรงกลางเลยนะครับกึ่งกลางยอด เบี้ยวนิดนึงไม่เป็นไรแล้วเราก็เฉือนกลับมาฝั่งนี้ จะเป็นไปได้ก็คือว่าหาพยายามเลี้ยงต่อให้มันได้เท่ากับยอดพันธุ์ดีนะครับ หรือหายอดพันธุ์ดีให้มีขนาดเท่ากับต่อนะครับ แล้วเราก็เฉือนแผงของยอดพันธุ์ดี จะลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็เฉือนอีกด้านนึง มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปให้มันได้ ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ จากนั้นก็พันนะครับ พัน ถ้าไม่มีเทปก็ใช้เชือกปอนะครับ พัน เลย2รอบ3รอบก็แล้วแต่นะครับ ให้มันแนบสนิทแบบนี้ เสร็จละ1สายพันธุ์นะครับ ต่อค่อนข้างเล็กนะครับ ก็ต้องเลือกยอดพันธุ์ดีที่มันเล็กๆหน่อยนะ ผ่าลงไปตรงกลางนะครับ ให้กึ่งกลาง เป็นยอดขนุนJ33 นะครับ เป็นตัวใหม่เหมือนกันเลยนะ ตัดไป นี่ก็ตัดตะครึ่ง ใบเล็กนี่ตัดไว้ทำไมครับ ตัดเพื่อให้รู้ว่ามันแตกหรือยังนะครับ มันแตกเป็นใบใหม่หรือยัง ถ้าใบใหม่แตกขึ้นมาเราก็จะรู้ว่าอ๋อเนี่ยคือใบที่เราเสียบไว้นะ ถ้ามันมีแตกใบใหม่ขึ้นมาแสดงว่าติด 100% เลยนะครับ จะริมเหมือนเดิมนะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับ เป็นริม ซ้ายขวาไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะครับ เสียบให้มันชิดด้านใดด้านหนึ่ง แบบนี้เลย นะครับ แล้วก็พัน นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็นำไป อบในถุงนะครับใส่ถุงพลาสติกสีขาวๆคลุมให้หมด ทั้งถุงนี่เลยทั้งกระถางนี่เลยนะครับ แล้วก็ไปวางในแดดลำไรลำไรสักประมาณ25 วันนะครับก็จะเริ่มแตกยอดขึ้นมาใหม่ นะฉะนั้นแสดงว่ามันก็ติดแล้วนะครับบางยอดที่ตายก็ตายไปเดี๋ยวเราก็เสียบใหม่ นะครับจากที่เราอบถุงไว้แล้วนะครับ25 วันนะเรามาดูว่าติดหรือไม่ติดนะครับ อันนี้ประมาณ15 วันนะครับก็เริ่มติดแล้วนะก็มี2ยอดที่เราได้เสียบไว้นะครับก็ติดแล้วนะครับก็เป็นขนุนตัวใหม่นะครับก็แบบนี้ก็เดี๋ยวอีกสักประมาณสัก10 วันนะครับก็ประมาณสัก25 วันนะครับก็เริ่มแกะออกจากถุงได้เลยนะ แบบนี้ก็ถือว่าติดแล้วนะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครูมนตรีก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเสียบยอดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครูด้วยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ